คิดว่าคู่คุณหวานเท่าไหร่
99
บ้า
คือค่อนข้างที่จะกินชอบหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริงเขาโกหกเพราะเขาหวาน150
เฮ้ย ทำไมคะ
อะไรนะคะ
หวานลอยห้อยหวาย
เวลาแห่งวันหยุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นสายยูริ ที่แหมต้องบอกเลยว่ากระแสความแรงนะคะ ความปังเนี่ยคือสุดๆกันเลยสำหรับนะคะ คู่ของพี่หลิงหลิงควอง แล้วก็น้องออมกรณ์นภัสของเราคุณผู้ชมขาโดยก็โอ้โหช่วงนี้นะคะ FC แฟนคลับเนี่ยต่างก็ที่ได้เห็นโมเมนต์ของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสที่ไรนะคะ มีแต่เสียงกรี๊ดกันออกมาสนั่นโซเชียลกันเลยแหละ และวันหยุดแบบนี้นะคะ เราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สุดหวานนะคะมาฝากแฟนๆกัน ซึ่งก็คือว่าพี่หลิงหลิงกับน้องออมนะคะ ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก็ไม่วายนะคะช็อตนี้เนี่ยก็โอ้โหทำเอานะคะแฟนคลับเนี่ยต่างก็กรี๊ดแล้วก็ฟินจิกหมอนกันสุดๆเลย ซึ่งนะคะภายในงานอีเวนต์ดังกล่าวสองสาวของเรานะคะยังมีการแต่งตัวนะคะ เป็นสีชมพูอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าดูแล้วเนี่ยคือมีแต่สีชมพูชมพูกันหมดเลยค่ะ ซึ่งงานนี้เองทางด้านพิธีกรนะคะ อย่างพี่บูมสุภาพรก็ได้มีการนะคะถามแหละพบคนข้างรักนะคะ อย่างคู่นี้ ซึ่งนะคะก็ถามค่ะว่าคุณเนี่ยคิดว่าคู่คุณหวานเท่าไหร่น้องออมนะคะ ก็เลย confirm มาเลยว่า 99 นะคะ เขาค่อนข้างจะชอบหวาน ซึ่งนะคะทางด้านพิธีกรเนี่ยก็บอกว่าไม่จริงโกหกเพราะเขาหวาน 150 นะคะ โอ้โห ถ้าแบบนี้เนี่ยน่าจะหวานเกินซะแล้วแหละค่ะน้องออมกรณ์นภัสค่ะ และก็ยังไม่หมดนะคะ นอกจากนี้ทางด้านของพี่บูมเองเนี่ยยังได้ถามต่อด้วยนะคะ ว่าเติมหวานกันหรือยังคะ ที่เธอถามกันเอาว่ากินไหมคะ ตอนคุยสคริปต์ด้วยกันนะคะ เธอหันมาน้องออมก็เลยบอกนะคะว่าเติมมานิดหน่อย พี่บูมเนี่ยก็ถึงขั้นเฮ้อนะคะ แล้วก็บอกว่าคู่นี้เขาหวานกันตลอดเวลา โอ้โห บอกเลยนะคะว่ามือชงอันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นนะคะในส่วนของพี่บูมสุภาพรซะแล้วพิธีกรคนสวยของเรานะคะช็อตนี้ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับเนี่ยอยู่ไม่น้อยด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมอะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้ของพี่หลิงหลิงนะคะ กับน้องออมกรณ์นภัสกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เติมหวานกันหรือยังคะ ที่เธอถามอ่ะที่เธอถามกันเวลาแต่งหน้าเธอกินไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ฉันบีบสคริปต์อยู่อ่ะแล้วเธอหันมาแบบหันเธอหันคุยกันสองคนอ่ะ
อ๋อกินไหมคะใช่ไหม
กินไหมคะ
เติมมานิดหน่อย
นิดหน่อย เฮ้ยคู่นี้เขาหวานกันเติมหวานกันหรือยังคะ ที่เธอถามอ่ะที่เธอถามกันเวลาแต่งหน้าเธอกินไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ฉันบีบสคริปต์อยู่อ่ะแล้วเธอหันมาแบบหันเธอหันคุยกันสองคนอ่ะ
อ๋อกินไหมคะใช่ไหม
กินไหมคะ
เติมมานิดหน่อย
นิดหน่อย เฮ้ยคู่นี้เขาหวานกันตลอดเวลาจริง